ชายหนุ่มผู้นี้มีชื่อว่า
Port
ในนาม
veiia Gulf.
ที่มาพร้อมกับท่าวิ่งขี้ขาดากและการปล่อยพลังรูปแบบใหม่โอ้พระเจ้านายไม่ได้ปล่อยใยแมงมุมออกจากข้อมือแล้วเหรอปีเตอร์ช่างเป็นภาพที่สวยงามกับการที่โหนไปโหนมาเหมือนกับนักกีฬายิมนาสติกพร้อมกับการยิงใยแมงมุมรูปแบบใหม่ออกมาจากใต้วางขาซึ่งภารกิจวันนี้ของเขาก็คือการทักทายประชาชนอู้ว้าวช่างเป็นภารกิจที่น่าตื่นเต้นและน่าอบอุ่นดีจริงๆนั่นไงเขาได้เจอเหยื่อรายแรกของเขาแล้วแล้วนี่กูจะพูดเนื้อทำไม โอ้ อาจารย์เอตัวเอง ห่วย อ้าวอยากมีเหลืองวะเออ ก็มาดีแก กระจอกเด็กเวน เฮ้ยเวนนี่เฮ้ย เฮ้ย
หลบกันนี่กูตบเลยไอ้แก
กูก็ตบมึงคืนไง
มึงอยากแว่นหลุดไหม
กูก็สวนมึงกลับไงไอ้กระจอก
กูสู้ไอ้แก่ไม่ได้ได้ไง เสร็จกูแน่ไอ้แก่เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บหัวเล็กน้อยโอ้
ต้องรีบแล้วก็ที่แกจะตื่นมาตื่นแล้ว ทำไมมันออกยากอย่างนี้
รีบๆออกไปหยุดรถไฟเร็ว เออฉันหยุดรถไฟได้ฉันเป็นฮีโร่